ย้อนไปเมื่อสัก สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ไอเราเป็นเด็กต่างจังหวัดสะพายกระเป๋า แล้วก็มีเพื่อนชวนมาเอ้ยสมัครงานบริการกำจัดปลวก พอมาสัมผัสแรกคนที่เป็นผู้จัดการรับสมัครแล้วเขาบอกว่ามามามาเลยครับ มายินดีมาอยู่ด้วยกันมาช่วยกันทำงานบริการลูกค้า มีความรู้สึกว่ามันมันอบอุ่นตั้งแต่ตอนแรก แล้วค่อยๆ ขยับขึ้นมาจากพนักงานบริการ พนักงาน store มาเป็นพนักงานฝ่ายขาย แล้วก็ขยับขึ้นมาจนเป็นผู้จัดการฝ่ายขายจนปัจจุบันนี้
ชีวิตดีขึ้นนะครับ อยู่บริษัทนี้ สวัสดิการดีโอเคนะครับ ฐานะก็ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้ครับ
เข้ามาทำงานที่นี่ครับเป็นที่แรกนะครับ แล้วก็เป็นที่เดียวนะครับนะแล้วก็มีบรรยากาศการทำงานที่อบอุ่นนะครับ
ประทับใจสุดๆก็คือ ผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัท ในลักษณะที่ว่าดูแลพนักงานทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการอยู่การกิน แต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะพนักงานนะครับ ยันครอบครัวของพนักงานด้วย
ครับสำหรับความประทับใจของผมนะฮะเป็นเป็นความท้าทายในการทำงาน
ผมมองแล้วเหมือนครอบครัว มีความอบอุ่นนะครับไม่ว่าจะในเรื่องใดๆทั้งสิ้น สามารถที่ปรึกษากับทางผู้บริหารได้ นี่คือความประทับใจของผม
การบริการของเราเนี่ยคือเราจะไม่ทิ้งลูกค้าเด็ดขาด เราจะไม่เอาลูกค้าเป็นตัวประกัน นโยบายของของผู้บริหารคือจะต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด เปรียบเสมือนญาติคนหนึ่งของของของบริษัทเรา
สำหรับ King Service นะฮะ มีชื่อเสียงแล้วก็น่าเชื่อถือมานานกว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ สอง เรื่องเทคโนโลยีในการบริการนะฮะ สาม ความละเอียดในการทำงานนะครับ แล้วก็ สี่ การใช้แอปในการทำงาน มีการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาเรื่องขององค์กร เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เทคโนโลยีนี่นำมาเป็นที่หนึ่งครับ
ก็อยากจะให้มั่นใจในการให้บริการของ King หรือที่ทำสัญญาอยู่กับ King เพราะว่าพนักงานทุกคนนะครับมีความตั้งใจและก็เต็มใจดูแลลูกค้าด้วยประสบการณ์ทำให้เราดูแลลูกค้าอย่างอย่างเต็มที่และจริงใจตลอดไปครับ